สวัสดีค่ะทุกคนแมวเยอรมนีนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันหยุดของแมวนะคะ แมวก็เลยมาแบบนี้เลยค่ะ มานวดตัวนะคะ ที่ร้านไทยเวลเนสมาซาจนะคะทุกคน เดี๋ยวยังไงแมวจะพาทุกคนแบบมาเหมือนกับมา สบายๆด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะ เหมือนกับเรามาผ่อนคลายด้วยกันค่ะ ที่ร้าน Wellness Spa นะคะทุกคน โอเคค่ะ ฝากคลิปนี้ด้วยนะ โอเคค่ะ
นี่คือใบประกาศนียบัตรนะคะ ของร้านวาสนาไทยเวลเนสนะคะทุกคน และนี่ล่ะคะคือความมั่นใจในฝีมือและคุณภาพของเออพนักงานของร้านวาสนาไทยเวลเนสนะคะ ว่ามี คุณภาพขนาดไหนนะคะ ทุกคนดูนะคะ ใบประกาศนียบัตรนะคะ เต็มมากเลยนะคะทุกคน และร้านวาสนาไทยเวลเนสเนี่ยนะคะ ทุกคนเปิดมานานแล้วกว่า แปด ปีนะคะ ทุกคนก็คืออยู่ในใจกลางตัวเมืองฮัมบูร์กนะคะ ทุกคน ร้านวาสนาไทยเวลเนสเนี่ยนะคะ ทุกคนก็จะมีทั้งเตียงเดี่ยวและเตียงคู่นะคะ เตียงคู่นี่ก็จะสามารถมานวดกันแบบเหมือนกับว่าคู่แม่ลูกหรือว่าคู่สามีภรรยาก็ได้นะคะ ทุกคนหรือว่าคู่เพื่อนกันนะคะ ก็คือถ้าอยากจะนัดมานวดด้วยกันก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ คือไม่ได้มีแต่เตียงเดี่ยวอย่างเดียวนะคะ ทุกคนคือเขามีไว้ให้บริการแบบดีมากๆเลยค่ะทุกคน แล้ววันนี้นะคะแมวก็จัดเต็มนะคะ ก็คือแมวก็จัดนวด สองชั่วโมงเลยนะคะ ทุกคนนวดน้ำมันนะคะ นวดเทอราพีค่ะ คือเป็นเหมือนกับว่าเป็นอโรมาน้ำมันมะพร้าวนะคะ ทุกคนดีกับผิวนะคะ เขาก็จะแนะนำด้วยนะคะว่าเรา จะใช้ตัวไหนได้ดีนะคะ ทุกคนคือบริการดีมากๆเลยค่ะทุกคน และในเยอรมันเนี่ยนะคะทุกคนมาตรการโควิดนี่จบลงแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าที่นี่เขาก็ยังเหมือนกับว่าหมอนวดก็ยังใส่หน้ากากอยู่นะคะทุกคนเพื่อความสบายใจนะคะของลูกค้านะคะทุกคนแล้วก็สุขอนามัยนะคะที่ทางร้านบริการให้นะคะทุกคน และถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะมานวดผ่อนคลายแบบแมวนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้ตัวฮัมบูร์ก อยู่ในฮัมบูร์ก หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์โทรศัพท์นี้เลยนะคะ ร้านวาสนาไทยเวลเนสค่ะทุกคน ก็บอกเลยนะคะว่าบริการดีมากๆเลยค่ะทุกคน นวดดีมากเลยค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะ นอกจากร้านจะสวยแล้วนะคะทุกคนในร้านนะคะยังหอมมากๆเลยนะคะ ก็คือจะหอมพิมเสนนะคะทุกคนคือทั้งคนไทยและฝรั่งนะคะที่เข้ามาในร้านนะคะ ก็จะบอกเลยค่ะว่ากลิ่นในร้านนี่หอมมากๆเลยค่ะทุกคน ถ้าสนใจนะคะจะมานวดผ่อนคลายนะคะ ที่ร้านวาสนาไทยเวลเนสนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้ตัวฮัมบูร์กในตัวฮัมบูร์กหรือว่าต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์นี้เลยค่ะ สามารถสอบถามได้ค่ะ
ตอนนี้นะคะทุกคนนวดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาแวะมาซื้อของที่ร้านเอเซียค่ะทุกคนเดี๋ยวไงก็มาดูกันนะคะ
นานๆนะคะแมวก็จะเข้ามาร้านเอเซียครั้งหนึ่งนะคะ แมวก็จะมาซื้อเฉพาะของที่จำเป็นเท่านั้นนะคะทุกคนเพราะว่าราคาในร้านเอเซียเนี่ยนะคะก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ เราก็ต้องดูนะคะว่าเราต้องการอะไรบ้างนะคะ สิ่งที่เราจำเป็นเราก็อยากจะได้จริงๆนะคะ แต่แมวซื้อก็เยอะพอสมควรนะคะทุกคนแต่ว่าแมวมาแบบประมาณว่าสองเดือนครั้งหนึ่งนะคะ หรือบางทีก็อาจจะสามเดือนครั้งหนึ่งค่ะทุกคน เวลาแมวมาร้านเอเซียเนี่ยนะคะทุกคนก็จะขับรถประมาณจากบ้านแมวนะคะเข้ามาในตัวเมืองเนี่ยนะคะก็จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะหรือสี่สิบนาทีนะคะทุกคนแล้วแต่ว่าการจราจรจะเป็นยังไงนะคะทุกคน ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะก็เป็นเนื้อปลากายบดนะคะทุกคนเนื้อปลากายที่เราสามารถนำไปทำเป็นทอดมันปลากายนะคะทุกคนคือสะดวกสบายมากๆเลยนะคะแล้ววันนี้นะคะร้านเอเซียนี่ผักเต็มผลไม้เต็มนะคะทุกคนคือโชคดีมากๆเลยค่ะเจอทุเรียนด้วยค่ะ
นี่นะคะเราก็เอาทุเรียนกลับไปกินด้วยนะสักสองพลู สวยๆนะคะเอานี้แล้วกันเนาะ นี่เลยค่ะทุเรียน นี่นะคะมีมังคุดด้วยนะคะแล้วก็มีเงาะ แล้วก็มี มะม่วง ผักเยอะของเยอะอยู่นะคะวันนี้นะคะทุกคนเราเจอลำไยด้วยเราเอาไปอันนึงเนาะนี่นะคะเอาลำไยไปกล่องนึงเลยค่ะ นี่นะคะ นานๆได้เจอทีนะคะทุกคนลำไยจ้า เอาไปด้วยจ้า อุ้ย นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกขนมเปี๊ยะนะคะทุกคนเนี่ยนะคะที่เขาสำเร็จรูปนะคะก็อร่อยเหมือนกันนะคะแมวเคยซื้อไปกินแล้วนะคะทุกคน อร่อยกำลังดีเลยค่ะอุ้ยขนมเปี๊ยะไส้สับปะรด เอาไปลองกินดีกว่าเนาะ นี่นะคะมีลูก พลับใช่ไหมคะลูกพลับเนาะดูนะคะช่วงนี้นะคะขนมเยอะมากเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูพริกเจลกันนะคะทุกคน แต่ว่าผักเยอะอยู่นะคะทุกคน แต่ ราคาก็ยังโอเคอยู่นะคะนี่คือชะอมนะคะทุกคนเนี่ยนะชะอม เต้าหู้เราก็ยังมีกันอยู่นะคะ แต่คิดว่าผักวันนี้เราได้จะเอาแต่พริกนะคะทุกคน นี่นะคะของเยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคน มีทั้งผักมีทั้งทุกอย่างอันนี้คือตู้แช่แข็งนะคะทุกคนเนี่ยนะคะอยู่ในนี้คือตู้แช่แข็งค่ะ นี่นะคะ วันนี้ดีคนไม่ค่อยเยอะนะคะทุกคนนี่นะคะเราเพิ่งเจอพริกนะคะทุกคน ก็เอาไปเยอะๆเลยนะ แต่ก็ต้องเลือกหน่อยนะคะทุกคน ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือขนมจีบจ้า ของโปรดของเรา ตีนไก่ค่ะสองถุง เดี๋ยวเราไปดูขนมกันนะคะที่จะนำเอาไปด้วยนะคะเวลาเราไปขับรถกันอาทิตย์หน้านะคะที่เราจะไปขับรถเที่ยวกันนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูขนมกันจ้า นี่นะคะขนมนะคะก็จะเอาอะไรไปบ้างนะ ฮานอมิ แล้วก็คอนเน่ แล้วก็เล นะคะมาดูขนมชั้นนี้บ้างนะคะ เราจะเอาอะไรไปกินดีนะ นี่นะคะของเลือกก็เลือกหลากหลายอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวขอเลือกดูก่อนเนาะ โอ้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูค่าเสียหายกันนะคะทุกคน ไปเลย นี่คือความเสียหายของเราทั้งหมดนะคะทุกคนนี่นะคะ ตามนี้เลยค่ะ ทุกคนคะเดี๋ยวเราขับรถกลับบ้านกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปแยกของออกจากรถก็โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะยังไงก็กลับบ้านกันค่ะ นี่นะคะถึงบ้านแล้วนะเราก็ได้ทุเรียนมาด้วยทุเรียนเสร็จปุ๊บแล้วก็นี่เลยค่ะขนมทั้งหมดเลยนะคะนี่คือแมวจะเอาติดไปด้วยตอนเราไปขับรถกันอาทิตย์หน้านะคะทุกคนที่เราจะไปทัวร์กันนะคะเราก็จะไปทริปรถยนต์กันนะคะฝากติดตามด้วยนะคะทริปที่เราจะไปเที่ยวกันนะคะแล้วก็นี่ของทั้งหมดนะคะทุกคนแล้วก็นี่ยังมีของที่จะต้องเอาไปไว้ในห้องใต้ดินอีกนะคะก็คือของทั้งหมดนี่นะคะลงห้องใต้ดินค่ะ นี่เลยค่ะวันนี้ก็คุ้มสุดๆเลยค่ะโซ่ทุกคนคะถ้ายังไงนะคะแมวก็ขอให้ทุกคนชอบคลิปนี้นะคะวันนี้ก็เป็นวันสบายๆของแมวนะคะแมวก็ออกไปแบบเหมือนกับไปเปาะแบบว่าไปผ่อนคลายมั่งเนาะไปนวดโหนวดดีมากๆนะคะร้านนวดของพี่ดาวนะคะก็คือแมวขึ้นที่อยู่ของพี่ดาวไว้เพื่อติดต่อใครที่อยู่ในเมืองฮัมบวร์กหรืออยู่นอกเมืองฮัมบวร์กมาเที่ยวเมืองฮัมบวร์กก็สามารถแวะเข้าไปที่ร้านของพี่ดาวได้นะคะร้านไทย Wellness Massage นะคะทุกคนก็คือนวดดีมากเลยค่ะการันตีเลยค่ะวันนี้แมวก็นวดไปสองชั่วโมงนะคะทุกคนก็แบบโหแบบฟินสุดๆค่ะฟินเฟอร์ค่ะทุกคนแล้วก็จากนั้นเราก็ไปร้านเอเซียมาด้วยเนาะแบบคือได้แต่ของแบบของที่แบบที่เราอยากได้นะคะได้ทุเรียนมาด้วยได้ลำไยมาด้วยนะคะก็โหแบบเปรมปรีมากค่ะวันนี้นะคะถ้ายังไงนะคะแมวก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะทุกคนยังไงแมวก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแมวแล้วก็คุณอันเรียคุณสามีด้วยนะคะวันนี้คุณอันเรียเขาทำงานนะคะทุกคนวันนี้แมวก็หยุดได้หนึ่งวันนะคะแล้วก็พรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงก็แมวขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนแมวขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดทุกกดติดตามนะคะแล้วก็ทุกกำลังใจนะคะทางผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่แมวขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะทุกๆกำลังใจเลยนะคะแมวขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะรักรักรักทุกคนนะคะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกัน